สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Jettzman นะครับผมโอเคครับวันนี้ก็คือวันหยุดของผมนะครับผมเมื่อวานผมไปเป็นวิทยากรมานะฮะ วันนี้ก็เลย holiday พักหนึ่งวันนะครับ ก็วันนี้ว่างๆไม่มีอะไรทำนะครับเดี๋ยว
Okay.
เราไปดูพี่บัวขาวต่อยไฟล่าสุดกันดีกว่าต่อยน่าจะที่กัมพูชามั้งน่าจะใช่นะครับกัมพูชาหรือพม่าไม่รู้นะ ต่อยกับนักชกวาลาสนะครับนักชกน่าจะเป็นแชมป์ มวยพม่านะครับผมแล้วมาดูกันนะว่า เขาจะสู้พี่บัวขาวได้ไหมโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ผมว่าเขาน่าสู้
ดูครับเปรียบเทียบกันดูครับ
พี่บัวขาวได้นะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกัน
ต่อยกันในแบบ super fight 71 กิโลกรัมครับ บัวขาวอายุ 40 ปีครับ
จริงๆผลเราน่าจะรู้แล้วแหละว่าพี่บัวขาวชนะแต่
วารัตอายุ 33 ปีต่างกัน 7ปีครับส่วนสูงนี่บัวขาว
เขาชนะยังไงนะฮะ
174 วารัต 178 ครับ
นะฮะน้ำหนัก
แล้ว
75 กิโลนะครับผม
สู้กันในแบบ super fight นะครับ 71.5 กิโลกรัมครับ
ห่างอายุการห่างกันหู7 ปีได้ ดูกันครับมา
บัวขาว 40 ครับ ดิมิทรีวารัต 33 ครับ
ครับ เริ่มครับยกแรกครับ
เอาละครับ เริ่มขึ้นแล้วครับ
นะครับ
ปักหลักอยู่กลางเวทีนะครับ
ฮุกซ้ายครับ
ทั้งคู่
วัด
วารัตถีบทักทายไปก่อนครับ บัวขาวยัง
นี่ต่อย3 ยกนะครับ
เขี่ยทักทายอยู่ครับ
วางแข้งกันไปเบาๆครับ
ตีหน้ายัดเข้าหาเลยครับบัวขาว ลองดูครับการเรื้อเวทีนี่จะมีผลหรือเปล่าครับทางด้านของ BUAKAW BANCHAMEK
ถีบคืนครับถีบไปถีบกลับครับ
ยันไว้ก่อนเลยครับมีปัญหานะครับผ้าใบพื้นเวทีวันนี้
พอเป็นยางที่ทาสีแล้วมันลื่นนะครับ
ออกซ้าย
โอ้โหศอกครับโอ้โหศอกขวาครับ
หยอกนะครับหยอกนะ
วารัตพยายามจะกวาดล่างครับ
จะเกี่ยว <laughs> ขาแข็งโป๊กเกี่ยวไม่ล้ม
บัวขาวขู่ครับ ขยับหลอกจิ้มซ้าย
โอ้ตบฮุกซ้ายครับ
นะครับ
ดิมที่วารัตโดนแข้งซ้ายไปแล้ว
โอ้ ย ดอกเมื่อกี้นะโอ้ยถ้าซ้ายเข้านะ
เอาคืนครับ วารัตบอกไม่กลัวครับ ไม่กลัวครับพี่
เรียบร้อยกำแตก
ตบฮุกซ้ายครับโอ้ยังติดการเลยครับฮุกซ้ายของบัวขาว
โอ้ยฮุกซ้ายที โอ้โห
พยายามใช้ความใหญ่ครับเข้ามาครับพยายามจะเบียดบัวขาวแต่ว่าตัวเองล้มลงไปก่อน
นี่ฮะ <laughs> อยู่ดีก็โถมมาจะมาปั้มพี่บัวขาวครับสู้พี่บัวขาวไม่ได้
พลิกตัวนิดเดียวเองครับบัวขาว เหลี่ยมตัวยังดีอยู่ครับ
โดนหักล้มเลยเสียเหลี่ยมเลยครับ
โอ้
อุ้ย
โอ้
โหถีบ
ถีบหน้า
ยหน้าครับโอ้
หน้าครับ
โอ
โห
โอ้โหบาทาลูกพัก
้ยมีหยอกมีหยอกมีถีบหน้านะ
แม่
มาแล้วพี่บัวขาว
ของขึ้นหรือเปล่าครับ
คิ้วเริ่มขมวดแล้วครับ
ไปกระตุกหนวดเสือเลยครับทางด้านของดิมิทรีวารัตครับ
คิ้วเริ่มขมวดแล้ว <laughs> คิ้วตึง คิ้วตึงครับ จะแยกเขี้ยวแล้ว
จับ
เกี่ยวไว้ครับโอ้โหคืนด้วยแข้งขวา
อุ้ย
ยังเข้าไม่เต็มนะครับโอ้โหศอกครับ
นี่ครับ
เริ่มจะมาครับ
ศอกคืนครับวรัตเอาเข่าครับ
อุ้ย
หักตี
อุ้ย
เอาครับสองดอกสวยๆแล้วครับบัวขาว
โดนเสียบซ้าย แทงคืนแทงไม่เข้านะครับ
โอ้โหเหลี่ยมอาวุธการออกอาวุธนี่ถือว่ายังใช้ได้นะครับ
ที่40
จะ
ยก
แล้วนะครับ
ดึงศอกกลับนะครับโอ้โหดิมิทรีวาลัส
แรกก็ ยังดูไม่ออกครับมาดูโอ้โหเหลืออีก1 นาทีครับยกแรก
แข่งซ้ายมาครับโอ้โหดูเหมือนว่าจะแตกนะครับบริเวณสันจมูกของดิมิทรีวาลัสครับเจอศอกของบัวขาวเข้าไป
โอ้แตกโอ้แตกตั้งแต่ยกแรกเลย
มาแล้วครับ แหมดั้งแกโด่งซะด้วยครับดิมิตี้
น่าจะโดนถากครับ
ได้แผลกลับครับเป็นของฝากของที่ระลึกนะครับวันนี้
โดนศอกซ้าย ศอกซ้ายศอกขวาไม่รู้ต้องดูรีเพย์ฮะ โอ้แตกแล้วจมูกแตกแล้วอ่ะ
แต่ว่าจะเสียสมาธิไหมครับ
โอ้โห ดูออกแล้วยกแรกโอ้ย
ขยับเข้าไปครับแข้งขวาครับแรงๆ บัวขาวต่อยลำตัว
โอ้ยเนี่ยลูกเนี้ย
โอ้โห
ผมยังชอบเลย
เริ่มจะเล่นของหนักแล้วครับ
จับขาแล้วฮุกอ่ะฮุกท้องอ่ะฮุกท้องฮุกหน้า
ถ้าใจฝ่อนี่ก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยครับดิมิทรีวาลัส
พี่บัวขาวใช้บ่อยผมก็ใช้บ่อยมันใช้กับลูกค้าเวลาลงนวมเล่นเชิงอ่ะ
วันนี้ก็ถือว่าไม่ประมาทนะครับโอ้โหมี
โอ้โห back kick back kick พี่บัวขาว
back kick ครับ
ไม่โดนครับแหมถากไปบริเวณหน้าอกโอ้โหตุ้ยลำตัวครับบัวขาว
ยิ้มยิ้ม skill เยอะนี่แบบโอ้โหแล้วแกฮุกท้องหนักมากฮุกซ้าย
เสียบซ้าย
แกก้าวแล้วเหวี่ยงเข้าเลย
โอ้โหอาวุธยังถือว่าหนักแรงทุกลูกนะครับบัวขาวบัญชาเมฆ
โอเคครับเบรกครับ
แหม เรือเวทีไปนาน3 ปีนี่
นะฮะ
ไม่มีผลเลยครับ
แต่ต้องดูระยะยาวครับ
โอ้โห
แข้งขวาครับอัดเข้าไปโอ้โหแหมไปลื่นครับ
ลื่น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  น่าจะฝนเริ่มลงมาครับพื้นเริ่มลื่นแล้ว
หมดยกที่1ครับ
เขาเป็นเวทีกลางแจ้งครับกลางสนามกีฬาเลยอ่ะ อ๋อมีปตท.
ยก 2 กำลังจะเริ่มขึ้นนะครับไปดูภาพช้าของยกแรก
ด้วยสปอนเซอร์
ดูครับ
World Fight นะครับ
จับ
เนี่ยโอ้โห
นี่ครับไม่แน่ใจว่าแกศอกแตกจังหวะไหนครับ
ศอ กขวาครับ
เดี๋ยวคอยช่วยกันดูครับ
โอ้โหแต่เนี่ยลูกเตะซ้ายเนี่ยน่าโดนก้านคอมากเลย โดนก้านคอมีหลับอ่ะ
นี่ครับวงในครับลูกนี้แตกไปแล้วนะครับไม่ทันเห็น
หัก แบบเดินโถมเข้ามาแบบเสียเหลี่ยมเลยโดนพี่บัวขาวหัก
แต่บัวขาวแสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าในวัย40 ปีนี่ร่างกายยังเปรี้ยอยู่เลยครับโอ้กระชากดิมิตี้มาตีให้เห็นนี่
มาครับ มา
จะนี่3 ครั้งเลยนะครับ แล้วยังสะบัดศอกใส่จนแหม่ดังโด่งๆดิมิตี้นี่
หยุดไป 3 ปีครับพี่บัวขาวอะที่กลับมาต่อยไฟแรกอะหยุดไปนานมากอะ
เลือดกระฉูดเลยครับ
ไปชมกันต่อครับยก 2ครับ
โอเคครับมายกที่ 2เริ่มครับ ดูกันยกที่2ครับ เป็นไง
เอาละครับ เดินขู่ต่อครับบัวขาว
โอ้โห
แข้งขวามาแล้วครับแข้งขวาหนักๆของบัวขาวแต่มีแต่ขยับแต่ว่ายังไม่ออกนะครับดิมิทรีวาลัสครับ
โดนแข้งขวาตรงนี้ ไงครับยังไง
มองไปที่พื้นเวทีนะครับ
สาย
<laughs> มีปัญหา
ก็มีสายฝนโปรยลงมาเล็กน้อยครับ ยิ่งเพิ่มความลื่นให้กับพื้นเวทีเข้าไปอีกครับ
โอ้โห
ดูครับบัวขาวเองก็ดูมีจังหวะที่
โอ้โหเจอหมัดขวาครับลูกนี้เจอไปปลายหมัดครับ แต่ว่ายิ้มครับไม่มีอะไรครับบัวขาว
สายรัว
หมัดและแข้งครับ
ๆนี่ พี่บัวขาวสังเกตนะครับพี่บัวขาวไม่เตะขาเลย
ขยับออกซ้ายครับ
แข้งจะหนักจริงๆครับ
วันนี้ไม่เตะขาแต่ออกซ้ายรัวๆออกซ้ายออกขวาไม่แทบไม่เตะขาเลย
เข้ามาวงในครับพยายามจะตีครับแต่ว่าบัวขาวกันไว้ครับ
เตะแทงเตะแทงอย่างเดียว
โอ้บิดมาโอ้โห
ต่อยแทงเตะแทงอ่ะ
โอ้โห เสียไปอีกทีครับ
โอ้เรื่องความแข็งแกร่งนี้ต้องยกให้เลยครับทาง
แม่
นะฮะอายุ 40แล้ว
ด้านของบัวขาว
คิดผิดแล้วครับดริมิตี้ครับจะมาเล่นวงในกับบัวขาวครับ
ครับเยอะครับ
โอ้โหขวางหมัดขวาครับไม่ถึงครับ
โอ้โห หนี
เจอลูกปั๊มของบัวขาวครับอีก
หันหลังให้เสียมวยเลยอ่ะ โอ้ย
เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับอาวุธของ BUAKAW BANCHAMEK ครับ
เริ่มแรงนะฮะยกสองออกซ้าย
เริ่มจะเมามันในอารมณ์แล้ว
ถ้าเราไปรับนี่
โอ้แข้งซ้ายนี่
อึกอักแน่เลย
ออกได้เรื่อยๆนะครับบัวขาว
โดนทั้งดอกสองดอก
เสียบเข่าครับ
โอ้โห
โอ้โห
เสียบมันจริงๆครับชุดนี้ของบัวขาวครับ
กี่ดอกวะเนี่ย เนี่ยมันชอบหันหลังให้อ่ะ
เจอเข้าไปหลายชุดเลยครับทางด้านของดิมิทรีวาลัด
มันเสียมวยฝั่งข้ามอะวาระมันเสียมวยไปแล้วเนี่ยหันหลังให้
ยังเดินหน้าต่อครับบัวขาว
แหมพยายามจะเหวี่ยงหมัดกลับหลังนะครับดิมิทรีวาลัด
แบ็คแฮนด์ครับโอ้โหนี่ลูกนี้หลอกนึกว่าโอ้ย
ระวังครับบัวขาวครับ
โอ้โห
เกือบตกเวที
แหมแทบตกเวทีเลยครับ
เกือบตกเวทีสายหัวเลยโอ้ยมึนสายหัว
ตรงนี้เสียหลักด้วยนะครับทางด้านของดิมิทรี
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวผมจะเอาไปใช้ฮะ จับขาหลอกจะฮุกขวาแต่ไปแทงเข่าขวาแทน
วงในครับโอ้โหเล่นวงในครับ คิดผิดเลยครับจะมาสู้วงในกับบัวขาว หนึ่งศอกกลับโอ้โหโดนซอกคอครับแต่นี่ลื่นนะครับไม่ได้มี
โอ้ยศอกกลับโอ้ลื่น
ลื่นครับ
อาการครับ
ไม่ใช่เพราะอาวุธนะครับ
ฝนน่าจะลงเม็ดนะฮะ
เพราะพื้นเวทีครับ
เวทีมันลื่นมันเป็นพื้นยางครับ
โอ้โหเข่าขวาออกแต่ละทีนี่
โอ้โหเลือดกระฉูดมาอีกแล้วครับ
โอ้ยอ่อนเลยครับ
นะฮะพี่ขาวเริ่มหูดับครับโมโห
ต้องย้ำที่แผลเดิมแล้วครับบัวขาว
ทำการเปลี่ยน โอ้
เข้ามาครับ
ยแทง
เข่าขวา แหมลูกไล่อย่างเมามันแล้วครับจากมุมหนึ่งไป้อีกมุมหนึ่งเลยครับ
โอ ยต่อยขวาครับแทงขวาอีกทีหนึ่ง
ลุยท้องครับ
นะฮะ
เริ่มออกลูกอาการลังเลเลยครับดิมิทรีวาลัด
จะหมดยกสองแล้วครับ 20 วิครับ
เอา โอ้ แต่งัดกันครับ
ต่างคนต่างง้างครับนึกว่ามวยปั้มง้างกันใหญ่เลย มาครับดูต่อครับ
ช่วงท้ายปลายยก2ครับแหมมีดักศอกครับดิมิตี้
โอ้โหจะเหวี่ยงหมัดกลับหลังครับเจอแข้งซ้ายบัวขาวเข้าไป
โอ้โห เตะไปลำตัว โอ้เจาะยางเจาะไม่เข้าครับ
ถ้าพื้นเวทีไม่ลื่นนี่การชกนี่น่าจะ
ค้ำแล้ววิ่งขวาค้ำแล้ว ต่อยต่อหูยออกซ้ายดอกนี้
เรียกว่า มันกว่านี้นะครับผ่านยก2ครับ
หมดครับยกสอง หงุดหงิดครับเริ่มหงุดหงิดแล้วเริ่มใส่หัว
แต่ด้วยคิกบ็อกซิ่งนี่ห้ามกอดคอตีเข่าไปเลยครับ
พื้นลื่นครับ
พอบัวขาวคนนี้นี่แหละครับ
เป็นพื้นยางอะฮะพื้นยางแบบพื้นใหม่ๆแล้วเขาทาสีทำโลโก้อะ
ก็ปัจจุบันก็เป็นมวยเงินล้านแล้วนะครับแล้วก็เป็นทูตมวยไทยด้วยนะครับไปดูภาพช้ากันครับ
มันไม่ใช่พื้นผ้ามันน่าจะไม่ใช่พื้นผ้าใบแบบบ้านเราอะพอเป็นพื้นยาง
โอ้โหหมัดขวาพยายามคว้ามาแต่ว่า แข้งของบัวขาวถึงก่อนครับ
มันก็ลื่นใช่ไหม โดนฝนโดนน้ำไงก็ลื่นอยู่แล้ว
น่าเสียดายครับ ถ้าพื้นเวทีไม่ลื่นนี่แหม่
ถ้าเวทีบ้านเราเป็นพื้นผ้าใบฮะตามเวทีต่างๆอันนี้เป็นพื้นยาง
ปักหลักแน่นๆนี่แข้งของบัวขาวน่าจะ
ทำโลโก้สกรีนอะไรต่างๆ
ทำงานได้ดีกว่านี้ครับดูครับ ดิมิทรีวาลานีพยายามจะศอกกลับนะครับ
ภาษาอะไรไม่รู้อ่านออกน่าจะกัมพูชานะฮะไม่กัมพูชาก็เขมรนะ
โดน ไปปลายศอกครับ แต่เพราะความลื่นของพื้นเวทีครับเลยทำให้บัวขาวเสียหลัก
อ่านไม่ออกนะฮะ จัดที่สนามกีฬา
ไปชมครับยกสุดท้ายครับ
กลางแจ้งเลย นะฮะยกท้ายครับ3
ยังเดินหน้าต่อครับบัวขาว
ดูมันเกิดอะไรขึ้นครับโอ้โหออกซ้าย
ยังคลำเป้าไม่เจอนะครับอาวุธของดิมิทรีวาลัดโอ้โหฮุกซ้ายครับคล่อมไป วงในครับล็อกแขนไว้ครับบัวขาวโอ้โหโดนบิดล้ม
โอ้โห โดนหักโดนหัก
แหมคงจะลื่นนี่แหละครับด้วยความลื่นของพื้นเวทีครับ แข้งซ้ายนำไปครับ
ดู หัวเสียหรือเปล่าครับบัวขาวลื่นลง
โอ้โห
เอาคืนไหมครับ
โอ้โห
โอ้โห
ลูกนี้หักคอครับ
กอด
โอ้โหกรรมการกระโดดกอดเอาไว้เลยครับผู้ตัดสินชาวกัมพูชา โอ้ดูเห็นได้ชัดเลยครับ มีเม็ดน้ำนะครับ
พื้นเวทีตอนนี้ก็ชุ่มฉ่ำแล้วครับด้วยน้ำฝน
โอ้โห
แข้งขวา
แทงแต่ละดอก ดูดิ
จะเล่นมวยปล้ำหรือไงครับดิมิตี้ครับ
นึกว่าเล่นมวยปั้มจับล็อกตัวแล้วหมุนรอบตัวเลย
โอ้โห แม่บวกกับพื้นเวทีมันลื่นเลยครับตอนนี้
แล้วตัวเองก็ล้มเอง
ทำอะไรก็ติด
เขาไม่มีเป้าหมายครับก็ต่อยเนี่ยยืนกาดซ้าย
ขัดไปหมดนะครับดิมิตี้ครับ
เอาละครับแข้งขวามาครับโอ้โหดีดครับลูกนี้หลุดครับฮุกซ้ายก็คล่อมเลยครับบัวขาว
บ้างยืนกาดขวาบ้าง ยืนสลับกาดไปเรื่อยเลย
เข้าลัดวงในครับไม่มีอะไรครับกรรมการแยกออกมา
ต่อยแบบมีเป้าหมายเขาไม่เลือกเขาไม่เล็งอ่ะแต่พี่บัวขาวนี่ลำตัวอย่างเดียว
ยิงโอ้โหตัดลำตัวครับลูกนี้แรงครับ
โอ้แต่ ฮุกดอกนี้สวยไว้ฮุกซ้าย
หมัดของดิมิทรีวาลัด
คืนด้วยแข้งขวาแข้งซ้ายครับบัวขาว
เวทีมันลื่นนะครับ
เวทีดูจะเป็นอุปสรรคพอสมควรครับสำหรับนักมวยทั้งคู่ครับ
มันลื่นอ่ะ ไถนานี่คือแบบไปเป็นเมตรอ่ะ แค่ยกขาจริงๆอ่ะมันก็ไหลไปเป็นเมตรแล้วอ่ะมันลื่น
พระพิรุณโปรยมานี่ก็สร้างความชุ่มฉ่ำนะครับแต่ว่าบนเวทีนี่โอ้โห
โอ้โหโดนผลักดอกนี้ย้ำโอ้โหเจาะยางขาครับ
ลื่นเป็นลานสเก็ตเลยครับ
มันไม่เอาแล้วเขาไม่เอาแล้ว
โอ้โห
โอ้โห back kick ครับ ดึงตัวหลบได้ทันบัวขาวเข้ามาจะดึงศอกกลับครับ
เนี่ยมันลื่นมากเลยอ่ะ
แต่ว่าห่างไปครับ
แม่
มันขยับยากครับพื้นลื่นแล้วมันหงุดหงิดครับพี่บัวขาวใส่หัวยิ้มเลย
จังหวะมันไม่ได้ครับ แต่เวทีมัน
เวทีมันลื่น
ยิ้มเลย
ลื่น
ครับแล้วจังหวะนี้ก็แหมติดๆขัดๆครับ
แม่งลื่นแบบช้าเลย
เข้ามาวงในอีกคลุกรัด
ดูดิ โอ้เวทีก็ไม่ได้มาตรฐานมากอ่ะ
วันนี้อาจจะดูทุลักทุเลนะครับ
มันจัดกลางแจ้งแล้วโอ้โหคิดไงก็ไม่รู้จัดมาเนี่ย
แม่จะกระโดดเตะครับแม่แต่ว่าเปลี่ยนเป็นต่อยนะครับดิมิทรีวาลัด
โอ้ถัด นี่ไงหันหลังให้อีกแล้วอ่ะ
ปั๊มเข่าเข้าไปครับบัวขาว
คือหันหลังมันเสียรูปมวยหมดแล้วอ่ะ
โอ้โห
ทรงมันไม่ได้เลยมันเสียรูปมวยหมดแล้วอ่ะ
40 ปีไม่มีหมดครับบัวขาว เรี่ยวแรงยังเหลือเฟือครับ
นี่จะสอกกลับอย่างเดียวนี่
ดึงศอกกลับโอ้โหลูกนี้
โอ้ไม่มีอะไรเลย
แสดงให้เห็นแล้วครับวันนี้ อายุไม่ใช่อุป้สรรคของเขาเลยครับ
โอ ย โดนขวาดอกเมื่อกี้โอ้ย
บัวขาวบัญชาเมฆ
โอ้ยสะดุ้งสะดุ้ง
จังหวะแกจับแล้วก็เสียบนี่
แต่เข่าเขาหนักจริง หนักจริงทั้งแข้งทั้งเข่าอะ
แหลมจริงๆครับบัวขาว
หมัดกันหนัก <laughs> ครบเครื่องจริงครับพี่บัวขาว ขนาด40แล้วนะฮะ ต่อย เลิกต่อยไป3 ปีเพิ่งกลับมาต่อยเนี่ย
อยากเดินเขาทำเลยครับดิมิทรีวาลัด
พี่ขาวอยากหน้าแล้วบอก
ป้อง
ต่อยก็คล่องไป
ให้เดินมา
กันตัว
หมดนะครับ
เดินมานี่เดินมานี่เดินมา
ก็ลูกป้องกันตัวของบัวขาวด้วยแหละครับ ดิมิทรีเข้ามานี่ก็ล็อกเอวไว้
อยากหน้าบอกให้เดินนี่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 ไงเรา
โอ้โหเบี่ยงหมัดครับกลับหลังครับลูกนี้ไม่โดน
เอาขวาไปแข้งหนึ่ง
มันห่างไปหน่อยครับหมดยกสุดท้ายครับโอ้โห
ใส่หัว ต่อยน่าหงุดหงิด
ดูเหมือนว่าบัวขาวก็ไม่ค่อยพอใจการชกเท่าไหร่นะครับก็เนื่องจากพื้นเวทีนะครับวันนี้
เขาน่าจะไม่หงุดหงิดคู่ต่อสู้แล้ว หงุดหงิดเวที
ถือว่าเป็นอุปสรรคใหญ่นะครับ
ใส่หัวใหญ่เลย หงุดหงิดเวทีครับ
มันทำให้การออกอาวุธมันไม่ถนัดนะครับ
มันขาดขาดเกินเกินเลยครับ ถึงถือว่า
โอเคครับเราก็น่าจะรู้นะฮะว่าพี่บัวขาวชนะนะครับ
ชกกันได้สนุกเลยครับ
ก็เต็มที่แล้วครับดิมิตี้ครับ การได้ชกกับตำนานนี่ครับผู้จัดการส่วนตัวครับธีรวัฒน์ยิ้วยิ้มแล้วก็นักมวย
วันนี้เรามาดู replay ย้อนหลังนะฮะดู replay หน่อยครับ
ประจำค่ายครับ ปิ่นเพชรบัญชาเมฆครับ
นี่โอ้โห โอ้โห
นี่นะครับศอกนี่นะครับเฉือนไปครับ บริเวณดั้งจมูกของดิมิทรีวาลัดครับ
นี่ เนี่ยน่าจะศอกดอกแรก replay ดอกแรกครับดอก ขับกับตุ้ม แตกนะตรงนี้แตก
ดูอีกทีครับ นี่ครับจับเสียบแล้วก็หักลงครับ
อุ้ยถีบอก
1-2ครับโอ้โหแต่ว่า
ถีบตรงนี้ถีบสูงไปก็ไม่ร่วงนะครับต้องถีบช่วงนี้
แข้งซ้ายของบัวขาวนี่ถึงก่อนนะครับ
ในจะหงายถีบง่ายๆลูกถีบตะวันฉายครับยังไงจะหงาย
เดี๋ยวมารอลุ้นผลการแข่งขันกันนะครับ
ถีบนี่ไม่ค่อยร่วงหรอกโยกแค่โยกไปข้างหลังถีบช่วงนี้ฮะกลางแกนหน้าอกแกนหน้าอกอกมันจะเปิดฮะจะหงายท้องไปเลย
ดูภาพช้ากันอีกทีครับนี่ครับ ดิมิตี้พยายามจะเข้าวงในครับเหวี่ยงศอกกลับแล้วเสียหลักครับบัวขาวไม่ได้โดนศอกนะครับ
นี่โอ้โหติดแขนลูกเนี้ย
นี่ครับแกจับแล้วก็เสียบขวาครับ
ไม่ติดอะมีจุกมีอึก นี่ดูดิเขาปั้มแล้วเขามุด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 มันหลังพี่บัวขาวเฉยเลย
แกก็พยายามจะมุดนะครับดิมิทรีวาลัด แต่ว่าเวทีมันลื่นเลยครับโอ้โหลูกนี้ครับหักศอกครับ
โอ้โห วิ่งมาโดนศอกโดนหักจึ๊ก
บัวขาว ขยับเข้าไป จะกระโดดเตะครับแต่ว่าเปลี่ยนใจครับมาต่อย
ดีให้พี่บัวขาวดึงทันดอกนี้กระโดดเตะแล้วจะต่อยขวา
นี่ครับ ดิมิตี้เตะขวาบัวขาวจับแล้วก็เสียบทันทีครับ
นี่
โอ้โหนี่ผิดทั้งหมัดทั้งแข้งเลยนะครับดิมิตี้ เอาละครับ ไปชมผลการ
โอเคครับวันนี้ก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าพี่บัวขาวชนะฮะก็เดี๋ยวผมจะเอา skill ของพี่บัวขาวไปใช้นะของวารัสด้วยบาง skill นะเอาไว้เล่นกับลูกค้านะครับเวลาลงนวมเล่นเชิงนะครับสำหรับนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะในช่อง Jettzman นะฮะ THchannel นะครับผมยังไงก็ฝากไปด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กันเยอะนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะวันหยุดมีคู่ไหนเดี๋ยวผมเอามาพากอีกเอามาดู react กันดีกว่าครับเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ